สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่อง C ไฟ F Official กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้กันอีกแล้วนะครับ ผมก็ใส่เสื้อเดิมเหมือนเดิม เพราะผมชอบมาก ตอนนี้ผมเปลี่ยนโจโจ้มาแล้วนะครับ
俺が裁く。
แล้ว ทิ้ง เอาท่าอื่นไม่ชอบท่านี้ อืม ไม่เอา นี่ท่านี้ เท่ไหมครับทุกคน นี่ แล้วเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ทุกคนอยากรู้ความสามารถเขาไหม ก็คือเขาสามารถหยุดเวลาได้เป็นหนึ่งนะครับ ขอเคลียร์ของให้หมดก่อน พี่ผมเล่นมาจนแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยของ ที่มาเก็บได้หมดเลยเนี่ย โอเค เข้าเรื่อง นี่พลังของตัวนี้ก็จะมีแบบ ที่ทุกคนรู้นะครับ ถ้าทุกคนโดนที ทีเดียวหมัดเดียวเพื่อน ทุกคนน่าจะ นี่ต่อยแรง นี่แบบต่อยแรงขึ้น แล้วพลังสุดท้ายแบบต่อยรัวขั้นหนึ่งร้อย ทุกคนเผื่อมาบังเอิญเกิดตรงนี้ก็จะมี คุณลุงนั่งอยู่นะครับ เรามากินกาแฟได้ แต่ก็ต้องมีเงินสัก ห้าสิบก่อน ใช่ครับ เป็นกาแฟ นี่ยาว เพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับ แต่วิซ่าจะเพิ่มเลือดได้มากกว่า เดี๋ยวผมไปหาที่ฟาร์มก่อน ที่ฟาร์มอยู่แถวๆนี้ ไปรอ แอรอกาแฟไม่หกอ่ะเนี่ยอย่างเท่ กาแฟร้านไหนเนี่ย ไปกันเถอะทุกคน ไปกันเถอะโย่ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ วิ่งเร็วหน่อยสิ เร็ว โอ้ยเร็ว โอ้ยเร็ว ใครอ่ะ เอาคนเดิมที่ผมฟาร์มเวลนี่ หายใส่เขาไหมครับ เอา แล้วกัน ไฮเพื่อน ตามเรามาไหม ดูสิ อ่า เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนรีบวิ่งมารีบวิ่งมา มาเร็วครับ มาเร็วมาเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะพาไปที่ฟาร์ม นี่เพื่อนก็จะมาตรงนี้พอดีเลยใช่ไหม มาเดี๋ยวเรามา พาเพื่อนไปสู้โจโจ้กันเถอะ อยากสู้โจโจ้ เพื่อนนี่โจโจ้เนี่ยโจโจ้ ไอ้มาเลย ฉันข้อ โอ้โห โอ้ มันบีบคอเฮ้ยใครบีบคอเราเนี่ยเพื่อน เพื่อนฉันอุ้ย โจโจ้เราอ่ะ โอ้เพื่อนจะฆ่าเราเกือบตายโอ้ตายแล้วด้วย เพื่อนโอ้ไม่มีใครฆ่าโจโจ้ได้จริงๆเราจะมีสแตนโจโจ้ก็ แพ้ แพ้อย่างหนาเหลือเชื่อ ตอนนี้ เราจะมาเก็บ เริ่ม เปเสียไปตั้ง ห้าสิบบาท เปลืองเงินสุดๆ นี่นะซื้อกาแฟมาแต่ก็แพ้
俺が裁く。
ชี ชี โอ้โหโชว์ท่าใส่เลย โอ้โหอย่างเท่
これがレクイエム
เพื่อน ขอแจมด้วยได้ไหมเพื่อนเราอยากสู้อะ สู้ปะ วี เอส อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ โหโหโจโจ้เหรอเฮ้ยเพื่อนพูดอย่างนี้เลยเหรอ งั้นเพื่อนต้องโดน กันไหมเพื่อน กันไหม อ้าวเปลี่ยนภาษา วี เอส ใช่ไหม วี เอส หนึ่งกันไหมเพื่อนมาเราพร้อมแล้ว no อ๋อเขาบอกว่าอะไรอ่ะ อ้าว เมื่อกี้ท้าเราไม่ใช่เหรอโจโจ้ โจโจ้ โอ้ เสียเที่ยวเลย อุตส่าห์มาท้า จะท้ากับใครดี เขาบอกว่าเรากากกันไปหรือว่าแบบเราเพื่อนกากกันไป เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราเป็นโจโจ้นะ เรามีพลังตั้งหนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะ มีตั้งสี่พลังอ่ะ เพื่อนบอกเราโอ้ย ดูถูกกันชัดๆมันเจ็บใจ กลับไปที่เดิม สวัสดีคู่เก่า เรามาแล้ว อุ๊ย กดผิด เยอะ สวัสดีเพื่อนเก่า โย่ โดนแค่พลังเดียวอยู่ สวัสดีเพื่อน อี หมัดเดียวเอาอยู่หมัดเดียวเอาอยู่ โอ้โห โอ้โห เขาก็ต่อยแรงขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวเราก่อนโดนหมัดรัวยางยืด เนี่ย ก็มีคนโซ่โจโจ้อยู่ด้วย นั่นเราไปแจมด้วยละกัน แจมด้วยละกัน เอาสิ โอ้โจโจ้โหดจริง โหด มันโหดเกินไปแล้วนะครับเนี่ย โจโจ้ ขอเคลียร์ของเหมือนเดิม ตอนนี้ไม่มีอะไรดีกว่าเคลียร์ของนะ ไหนพี่ผมเก็บมาเยอะมากไม่รู้จะเก็บมาทำไม แต่เราก็เก็บเถอะเผื่อมันจะขายได้ เราได้สแตนโจโจ้แล้วหล่อเฟี้ยวจริงๆหล่อเฟี้ยวกระดิ่งแมว ไปเร็วกัน ทุกคนผมมีคำถามหนึ่ง เพื่อนๆอยากได้ให้ผม ใส่ทรงไหน แล้ว เรามาอัปเกรดโจโจ้กันเถอะ เรามีอยู่สอง point แล้วนี่ใช้หนึ่ง point นี่ก็ใช้สอง point นี่คืออะไรครับเนี่ย คือโอ้โหสี เอามันนี้ไปก่อนกัน เอามาไหนดีอันไหนดีกว่ากัน อัพไปเลย อัพไปเลย อัพสิ โอเคก็ถือว่าอัพไปแล้วไปกันเถอะครับเข้าเรื่อง อยากท้าคนจังเลยอ่ะ แต่ไม่มีใครท้าเราอ่ะ โอ้ ใครอยากสู้กับเรามั่งเป็นนะรอพิมพ์เลย รอพิมพ์เลย รอพิมพ์ E S แต่ยังไม่ไม่เอานะ เพื่อน สู้กันครับ โอเค โอเค โอ้โหมาถึงเพื่อนก็เอาเลยนะ เฮ้ยเพื่อนตัวเท่มากอะ โอ้โห โอ้โหจะจะโหดเกินไปแล้วนะ ว้า ทำไมมัน ไม่ไหวจะเคลียร์กับเขาแล้วนี่ เขาโหดมากครับ ตอนนี้เคลียร์ของเพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจ มา เก็บไปเถอะจบแล้ว ไม่มี วี เอส หนึ่ง เอาไหมเพื่อน เอาไหม
俺が裁く。
ใครจะเอามั่ง เพื่อนไม่เอาเราต่อยคืนแล้วโอ้เพื่อนเราต่อยเพื่อนไม่เอาเราต่อยคืนเป็นไง เพื่อนไม่เอาเราต่อยคืนบอกแล้ว
最後のとどめだ。無駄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 。
อุ้ย อุ้ย เพื่อนจะเอาจริง เพื่อนเอาซะโหดเลยโอ้เพื่อนเพื่อนเอาจริงใช่ไหมเนี่ย โหด ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย งั้นเราฆ่าคนนี้ก่อนด้วยกัน
俺が裁く。
เพื่อนขอโทษด้วยแต่เพื่อนเป็นลายต่อไป อีอีอีทำไมต่อยเพื่อนไม่ได้ มีดาบด้วยนะ ดูทรงแล้วน่าจะโหดไปก่อน ไปก่อนไปเลย แล้วก็นั่งเก็บของเหมือนเดิม นี่น่าจะเป็นเทคนิคอ้าวเมาส์หายเมาส์หายเอาอยู่นี่ เก็บของอย่างสบายใจเฉย เข้าเรื่องไปกันเถอะ สวัสดีเพื่อนแต่แต่ทำไมเราฆ่าเพื่อนไม่ได้เพื่อนเป็น แอด มินหรือว่า วี ไอ พี กันแน่เพื่อนทำไมเราฆ่าเพื่อนไม่ได้โหดจริง นี่โชว์ท่าเลย ฟิง <laughs> โชว์ท่าเลยเป็นไงโชว์ท่าโชว์ท่าแต่เพื่อน วัด เอาเพื่อนเลยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเลยเอาเพื่อน เราจะเอาเพื่อน มานี่เดี๋ยวนี้เอามาเอามาเอามาหมูก็ให้เอาผลไม้มาให้ฉัน เอาสามีเลย เราเลเวลตั้งสิบหกนะเพื่อนอย่ามาแอม มาเลย สู้กันปะเพื่อน จะเอา จะเอาเชฟะ จะเอาเชฟะ มานี่เลยโหโหไต่บันไดแบบท่าเก๊ก เฮ้ยเฮ้ยเราขึ้นเราขึ้นไม่ได้เพื่อนเพื่อนขึ้นยังไง มาทางไหนก็ไม่รู้กลับ กลับกันเถอะทุกคน มาที่ไหนก็ไม่รู้ อืม เสียเวลาเที่ยว เขาโหดจริงนะครับทุกคนโหดอย่างที่ผมคิดเลย จะไม่ได้โหดหรอกเขายังวิ่งหนีเราอยู่เลย ไปละ ไปฟาร์มต่อสัก สองสามตัวแล้วแล้วเราก็จะจบคลิปกันเลยนะครับทุกคน เสียที่จริงๆเสียที่จริงๆ นั่นใครน่ะ แต่เราไม่อยู่ มันไม่ใช่งานของเราเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆจนเราถึงวันที่เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆลูกก็เก็บของอย่างสบายเจิม สบายใจเฉยไม่ใช่สบายเจิมพูดผิด ไปกันเถอะ มาสู้กันย่า โดนตัวเดียวอยู่ โดนตัวเดียวอยู่เฮ้ยเดเอ้า
俺が裁く。
โดนตัวเดียวไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ย โหเอาตำรวจเอาตำรวจฆ่าเราอย่างนี้ไม่รู้หรอทำไมตำรวจอึดขึ้น ยอ ว้าว อี โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้คุณลูก
俺が
คุณลุงไม่สมคว อยู่ที่นี่ เยอะนี่ คุณลุงทั้งสองคนอยู่ที่นี่แล้วคุณลุงไม่สมควรมาอยู่ที่นี่ครับ เอาใครก่อนดี ได้เวลาของ หมัดรัวยางยืดแล้วสินะ พูดถึง Blox Fruits แล้วคิดถึง Blox Fruits มากเลย คิดเลยใจ นี่ หมัดทะลุแสงทะลุใจหมัดทะลุแสงทะลุ รู้อะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือเราจะฆ่าจนกว่า เราจะ level up ได้ดีกว่า ฆ่าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเรา จบคลิปเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยคุณลุงคนนี้นี่ใครเนี่ย เราขอจบคลิปแค่นี้ด้วยกันแล้วนะครับ ยาฮู นี่ทำหน้าเลยทำหน้าอู้ ใกล้กันไป บายบายนะครับทุกคน บายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง ซี ไฟว์ เอฟ ด้วยนะครับ